อ่ะอ่ะ
ครับผม
ครับถึงการมาร่วมงานวันนี้หน่อยครับผมได้เดินขบวนกันด้วย
ครับ ครับ สนุกมากครับงานแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคนเยอะมากในงานครับแล้วพวกเราก็รู้สึกว่าคิดถึงพวกเราทุกคนมันเป็นแบบเหมือนเป็นมวลของ
ไม่เจอกันเก้าคนนาน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ยินดีกับเพื่อนด้วยเจมีไนน์โฟร์ทครับ
เจอแบบครบอย่างเงี้ยในงานเงี้ยสามสี่ปีเลยเนาะ
ไม่ไม่ถึงสามสี่เดือน
สามสี่
ล่าสุดน่าจะที่เราไปมาเก๊ากัน
ก็สองสามเดือน
สองสามเดือน
สองสาม
สองสามเดือน
แล้วพอมารวมตัวกันล่ะคะ
ดีใจครับ
ครับ อยากแยกทันที
อยากอยู่ด้วยกันนานๆ
อยากอยู่ด้วยกันนานๆคิดถึงมวลแบบว่าที่เราได้ไป fan meet หลาย ๆ ที่
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้เขาบอกว่าคิดถึงเราโฟร์ทชวนเต้น challenge
อ๋อใช่
ครับผม
เต้นลงไปแล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมเลย
พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันเลย ใช่แต่ว่าเราเป็นซีรีส์ที่เต้นและร้องเยอะที่สุดนะ แต่ว่าเราอาจจะอาจจะต้องซ้อมแต่เราไม่ได้ซ้อม
ใช่ต้องซ้อมก่อน
ครับ
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะ อ่ะ challenge เมื่อกี้ที่ทำไปเนาะกี่ take กันคะ
take เดียว
take เดียวผ่านครับ
take เดียวเลย
ใช่
take เดียวเลยฮะจริง
เน้น
ใช่ เน้น feel ไม่เน้นไม่เน้นถูก
ไม่ถูกเอา feel
เขาโหวตใครตึงสุดใครแบบว่าเป๊ะสุด
โฟร์ทสิครับเจ้าของเพลง
โอ้เจ้าของเพลง
อ๋อเจ้าพวกเราเหรอ
พร้อมพร้อม
ไอพร้อม
เออพร้อม
ครับผมครับ
พร้อมจะตึงสุดเพราะพร้อมจะเต้นนำทุกคนไปก่อน ให้ทุกคนได้ตาม
ผมแบบจะได้เป็นแกนนำให้เพื่อนๆ
ถูกต้อง
แต่ว่าแผ่นเสียงเพลงเนี้ยคือถ้า search นะ ชื่อพี่มาขึ้นชื่อแรกเลยนะ
อ่ะ
ตอนนี้ต้องยอมเขาจริงๆ
ถูกต้องเขาเป็นเหมือนผู้นำเทรน
พ่อ
TikTok
ใช่
ท่าเต้นแต่ละอย่าง
แต่อย่าให้เต้นนะครับ เพราะว่าเล่นแต่หน้าไม่เล่นตัว
แล้วน้องของพี่เจมีไนน์เขาก็กำลัง
ใช่ก็เดี๋ยวรอรอ
แอบฟังกันบ้างยัง
ยังเลย
ยังครับไม่ยอม spoil เพื่อนเลย
ไม่ไม่ยอมบอกเลยเลย ไปงกซะแล้วก็ขอฟังก็ไม่ให้
จริงเจมีไนน์ขอฟังก่อนได้ไหมไม่ได้
รอฟัง
ต้องฟังพร้อมกัน
ใช่ครับ
พูดถึงของผลงานของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าครับตอนนี้มีถ่ายทำถ่ายทำอะไรกันบ้าง
ครับอ่าที่อ่านก็ได้
ก็จะมีซีรีส์แค่ที่แกงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผมอ่า on ปลายเดือนมีนานี้ครับ
อืมเฮ้ยเฮ้ยไปมีนานี้แล้วเหรอ
มากไวมาก
ตอนนี้กี่คิวแล้วอ่ะ
ตอนนี้
ใช่ไม่ได้เจอกันเลยสิบเจ็ดสิบแปดคิว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูจะหมดแล้ว เร็วมาก
ของผมใกล้กว่าอาทิตย์หน้าแล้วครับ ยี่สิบสามจุดห้าองศา
อ่า
อาทิตย์หน้าแล้ว
อืม
ไวมาก
ไวมากไวจริงไวจริง
ของผม High School Frenemy นะครับ มีผมแล้วก็พี่มาร์คนะครับ
เออ เมื่อไหร่บอกเขาไป on
อืมอีกสักพักเลยครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ครับถ่ายแล้ว
สิบเท่าไหร่นะสิบล่าสุดที่เราไปสิบเท่าไหร่คิวอะสิบที่เท่าไหร่โอ้โห
สิบหก
เล่นเรื่องเดียวกัน
สิบหกครับ
เป็นเพื่อนกัน
แล้วเล่นเป็นเพื่อนกันครับ
เออเออ
ไปไม่เล่นเป็นเพื่อนพี่มา
ไม่
อะไรนะฮะ
ลำบากใจไหมคะ
ไม่ลำบาก
เขาต้องคอยปกป้องผมนะในเรื่อง
ผม ต้องปกป้องพี่มาร์คถูกต้องครับ
ใช่ไม่ค่อย
พี่มาร์คเป็นเพื่อนที่ใสๆและน่ารักมาก
ใช่ ซึ่งทำอะไรไม่ได้ปกป้องอะไรผมเลย ทำช่วยอะไรผมไม่ได้ ก็ฝากเรื่องเดียวกับพร้อมเลย High School Frenemy ครับ
ครับผม
ครับผมเรื่องเดียว
เอ่อก็ฝากติดตามผลงานผมนะครับเอ่อทาง ไอ จี นะครับผม ไอ จี ไอ จี ของผมเองนะครับก็
อืม
รอติดตามได้ครับ
อ่า ไอ จี อะไรบอกชื่อ ไอ จี หน่อย
กัปตัน underscore พี ที ครับ
ซึ่งคอนเทนต์ที่เราจะทำที่แบบที่บอกคุยกับพี่อะ
จริง
ที่เราคุยกับพี่ไปอะเออเออที่บอกพี่อะที่บอกจะเซอร์ไพรส์แฟนคลับอะเอ้ยบอกเลยอย่าไปเขิน
มันก็มีอยู่ครับ แต่ก็
เก็บอยู่ยัง
เก็บอยู่
รอปล่อยทีเดียวให้แฟนคลับได้รอ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
นี่
วินนี่
ครับผมก็ของพวกผมสองคนนะครับผมก็มี วี อาร์ คือเรารักกันครับผมก็จะ
อืม
on เมื่อไหร่จ๊ะจะ on ตอนไหนจ๊ะ
เขาให้พูดหรือเปล่า
อ๋องั้นไม่ให้พูดก็ยังไม่พูดก็ได้จ้ะ
ใกล้ๆนี่ครับใกล้ๆนี่มากครับครับผม
ครับผม
ของอะไรก็ติดตามดูกัน
ใช่
ครับผม
ไปเลยตั้งแต่ยี่สิบห้าองศา
ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้าองศา
แค่นี้แก
ครับผม
ครับ
แก
ครับ
ใดๆเนาะ
ครับ
ครับ
ฝากด้วยครับทุกคน
เป็นยังไงลูกเรากลับมาเจอกันอีกครั้งวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
พอได้กลับมาเจอกันวันนี้คิดถึงกัน
โอ้ยคิดถึง
คิดถึงครับผมมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าหาไม่ได้จากที่อื่นเลย
ใช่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 ตอนตอนที่ประกาศมาในของ จี เอ็ม ที วี ว่ามีพวกเราคนทุกคนก็เพิ่งรู้ตอนประกาศเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ว่าว่าพวกเราจะได้มารวมกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
ก็โทรหากัน
โทรหาใคร
ผมโทรหาเจมส์
อ๋อแล้วไม่โทรหาใครเลยในนี้
อะไรนะ ก็คนในนี้ก็ไม่มีใครรับสายไงโทรไปแล้วไม่มีใครรับ
ใคร
อะไรนะ ไอ้บอร์ดเนี่ยวันก่อนโทรไปหาไม่รับสาย ต่อต่อต่อ
ไม่ก็ดีใจที่จะได้รวมกันแล้วก็อยากเจอแฟนคลับว่าแฟนคลับ อยากรู้ว่าแฟนคลับจะคิดถึงเราเหมือนกันเหมือนกันไหมที่พวกเราคิดถึงพวกพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเวลารวมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ไวไฟก็แน่นอยู่นะ
ใช่แน่นมาก เอ้าไปไหนหมดแล้วเก็บแล้ว
เก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปไปลาไปแล้ว ครับ
อย่างมันเหมือนครบรอบปีหนึ่งแล้วแฟน
ครบรอบรอบจบ อี พี สุดท้าย
เป็นยังไงบ้างแต่ละคนรู้สึกว่าแบบโตกันแค่ไหนไหมพอกลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
เห็นพี่มาร์คบอกผมเลยว่าเรารู้สึกว่าดังขึ้นใช่ไหมพี่
เฮ้ยไม่มี
รวยขึ้น
อัน
มีหน้าที่การงานมากขึ้น
เอออันเนี้ยใช่ ไอ้รวยขึ้นอ่ะไม่ใช่ เพราะถ้ารวยแล้วอ่ะจะจะไม่ทำงานละ จะไปไปไปเที่ยวละ ก็รู้สึกว่าเออมันจะมีที่แยกออกออกไปเติบโตกันใช่ไหมครับ แต่ว่าพอกลับมารวมเป็นหมู่มวลอีกอะมันจะรู้สึกว่าพวกเรายังเด็กกันอยู่เลย เพราะว่าเหมือนแบบการถ่ายซีรีส์เรื่องนั้นมันทำให้เราจูนด้วยกัน แล้วพอเรามาอยู่ร่วมร่วมร่วมกันอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงซีรีส์ที่ถ่ายด้วยกัน แต่พอออกไปงานนอกเราก็จะเติบโตในทางตัวเองไป
ครับผม
แล้วแบบนี้จะมีโอกาสได้มารวมตัวกันอีกไหมยังไงไหม
บอกลูกค้า
เอาบอกไว้เลยก็ได้ครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ลูกค้าที่รับฟังพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ พวกเรานะครับนักแสดงจากแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับ ก็ตอนนี้ซีรีส์ on จบไปปีนึงแล้ว
ใช่ก็ยัง
แต่ว่าเฮ้ยพร้อมรับงาน
พร้อมรับงานเสมอเก้าคน
มันยังสดใสมันยัง fresh อยู่
ได้ครับผม
ครับผมรับงานรวมได้เลยครับสบายมากๆนะครับ ก็
เพียงแค่คุณติดต่อมา
ถูกต้องครับ
ที่ไหนครับ
เรายังเหลือล้น
ติดต่อที่ไหน
ครับผมติดต่อที่ไหนครับ
ที่นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับขึ้น
อ่า
ให้เป็นภาระด้วย
จี เอ็ม ที วี เท่านั้นนะครับ
หน้าหน้าจีเราได้เลย
ครับ
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ